อาชีวศึกษานครราชสีมา ปัจจุบันดุษณียศาสตร์และสังคมศาสตร์ ความประทับใจนะคะ นอกจากจะมีการเรียนการสอนในห้องเรียนและ พร้อมที่จะให้ความรู้ทางด้านงานศิลปะอย่างเต็ม
อาจารย์ทุกท่านนะครับที่นั่งอยู่ทางนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขอแนะนำนะครับคณาจารย์ในหลักสูตรนะครับวันนี้ที่มองเห็นภาพด้านหลักสูตรและหน่วยกิตนะครับของอาจารย์อธิบายภาพรวมต่างๆแต่ที่ไม่มีที่ไหนดีแล้วก็ไม่ดี 100% นะครับอาจารย์กับอาจารย์ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรให้รีบแจ้งรีบบอกนะครับแล้วใครเป็นโรคส่วนตัวก็พยายามอย่าคิดว่านั่นคือโรค อย่าคิดว่านั่นคือโรค อาจารย์หนูเป็นโรค introvert
ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วก็ไม่ว่าปริญญาตรีเนี่ย เป็นการเรียนที่ หลากความรู้หลายวิชาที่สุด เขาเรียกเรียนวิชาเสรีเรียนวิชาเขาเรียกรู้กว้าง ขยับต่อไปเนี่ย มันมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่ปัจจุบันนี้ AI เข้ามามีอิทธิพลนักศึกษาเนี่ยถ้าไม่อยากได้ใบปริญญาไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะ แต่พวกนี้โอ้ก็ได้เงินได้เยอะกว่าเงินเดือนอาจารย์อีก อันนั้นเป็นทางเลือกเนี่ยนะต่อไปกระแสทางเลือกมันจะเยอะ แต่ว่า เราเรียนแบบรู้จริง
ครับแต่ว่าเป็นบ้านหลังเล็กที่ถือว่า ใหญ่และก็มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังในระดับชาติ ในรั้วมหาวิทยาลัยระดับราชภัฏทั่วประเทศนะครับ อาจารย์ก็ต้องขอชื่นชมและก็ยินดีกับพวกเราที่ได้เข้ามาเรียนอยู่ในหลักสูตรนี้ทั้งหมดเท่าที่ทราบ 23 คนนะครับ
อื่นอาจารย์ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับที่พวกเราได้ มาเรียนที่นี่ นะครับเหมือนที่อาจารย์น้องไม้พูดนะครับ พวกเราเป็นสถาบัน ที่มีชื่อเสียงนะครับเรามีครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับเรา
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรทัศนศิลป์แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันปฐมนิเทศและก็เปิดการเรียนวันแรกนะครับ สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะครับอาจารย์ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะฮะ จงเตรียมตัว ให้พร้อมนะครับสำหรับการเรียนในระดับปริญญาตรีนะในระดับ
อาจารย์ เวลาที่อาจารย์มองพวกเรา หรือว่า ทุกๆครั้งที่ มีปีหนึ่งเข้ามาในทุกๆครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะ นึกถึง ความสดใส นะครับความสดใสของ เด็กที่ กำลัง ก้าวเข้าสู่บันไดอีกก้าวหนึ่งนะครับ
อาจารย์ขออวยพรแล้วกันขอให้ ทุกคน สำเร็จมีความสุขกับครอบครัวทัศนศิลป์ตลอดระยะเวลาที่ใช้ชีวิตที่นี่ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ตำรวจก็ได้นะครับ ของเราที่ไหนที่ พัฒนาจากหลักพันไปเป็นหลักล้านไม่มี ในช่วงเวลาที่ 10-20 ปีไม่มีมีแต่ศิลปะ
เพราะฉะนั้นใครตั้งใจว่าคุณจะบินได้คุณจะ คว้าเอาความฝันของคุณได้
บัวครับมาจากโรงเรียนสายช่องครับ
อาจารย์และเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับพบกับผมนายมัสวินเดชสันเทียครับชื่อเล่นชื่อวินมาจากโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา
ชื่อเล่นชื่อว่าเพชรจบจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ครับผม ครับ
ผมชื่อนายเวช ชื่อเล่นชื่อบอลจบจากโรงเรียนแสลงวิทยาคมครับ
คณาจารย์และเพื่อนๆและรุ่นพี่ทุกคนนะครับผมชื่อนายสุกิจชอบเวลาครับ ชื่อเล่นชื่อเวฟครับจบมาจากโรงเรียนวิทยาคม
นายวรุณวงแก้วชื่อเล่นชื่อคิมจบจากโรงเรียนตาทองวิทยาคมครับ
ชื่อนายธีรพล ชื่อเล่นชื่อแป้งจบจาก โรงเรียนศรีสุวรรณ
ชื่อนางสาวพัชรพรค่ะชื่อเล่นชื่อบอลจบมาจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาค่ะ
ชื่อโม ชื่อจริงชื่อว่าจริยาไพหงษ์จบมาจากศรีสโมสรวิทยาค่ะ
ชื่อนายสุภัสสมเจริญค่ะชื่อเล่นชื่อปอจบจากอารีวิทยา
สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวณัฐพัฒน์ ปานมณีชื่อเล่นชื่อพันษาค่ะจบจากโรงเรียนพระแสลงวิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อวิริยค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาสัจพันธ์ค่ะมาจากโรงเรียนสะอาดวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวภาวนิชาธรรมะจบมาจากโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภรัญญา ชื่อเล่นชื่อหมีจบจากศรีดาวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญ
พันธ์ชื่อเล่นซอฟค่ะ มาจากโรงเรียนโพธิ์สุวรรณพิทยาคม
ค่ะ สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวชลิศลาคุณสูงเนินค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านค่ะ จบจากโรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวรารามค่ะ
โรงเรียนบุญเหลือเรียนต่อ
ผมชื่อนายพัฒนันยิ่งนอกครับ ชื่อเล่นชื่อซีดีครับ มาจากโรงเรียนพิมายวิทยาครับ
ครับ ชื่อเล่นชื่อมินครับ จบจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ครับ
ผมชื่อนายสุธรรม อินมังคา ชื่อเล่นชื่อใจแอนจบจากโรงเรียนพิมายวิทยาบางกระโจมครับ
นายธีรพัฒน์ ศรีสด ชื่อเล่นอาร์ต จบมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาครับ